ชาร์จพลังให้เต็มที่งานบางกอก International Motor Show งานแสดงรถยนต์ของคนไทย ยิ่งใหญ่ระดับโลก ยี่สิบสาม มีนาคมถึง สาม เมษายนนี้ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
หอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกับอบจ.สมุทรปราการ จัดงานเที่ยวถิ่นกินอร่อยสมุทรปราการ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัด ที่บริเวณลานหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ หอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ จัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการ ภายใต้ชื่อเที่ยวถิ่นกินอร่อยสมุทรปราการ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า โดยมีนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานกล่าวเปิดงาน และนางสาวนันทิดาแก้วบัวสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน พร้อมด้วยนายชนสวัสดิ์อัศวเหม ประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ นางสาวชนธิดาอัศวเหม เลขานุการนายกอบจ.นางสาวพิมพ์อัศวเหม สมาชิกสภาอบจ.สมุทรปราการ นางนงรัตน์คงเกษม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ นายสุภมิตรชินศรี นายชัยพจน์จรูญพงศ์ นายเจนเจตเจนนาวิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นายประทีปนทีทวีวัฒน์ ปลัดจังหวัดสมุทรปราการ ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภาอบจ.สมุทรปราการ สมาชิกสภาเทศบาลนครสมุทรปราการ คณะกรรมการหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ และคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ พ่อค้าประชาชนชาวจังหวัดสมุทรปราการเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคักด้วยจังหวัดสมุทรปราการมีความมั่งคั่งทางประวัติศาสตร์ มีธรรมชาติอ่าวไทยที่สวยงาม ความหลากหลายทางประเพณี มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ และสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาอย่างมากมาย อาทิโซนอาหารจากหกอำเภอ ตลอดจนโซนของหวาน โซนอาหารฮาลาล และโซนฟู้ดทรัค มารวมไว้ที่งานนี้ เพื่อให้พี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานได้ลิ้มลองอาหารถิ่น ที่เป็นตำนานคู่กับจังหวัดสมุทรปราการ นอกจากนั้น ภายในงานมีการจำลองแลนด์มาร์คสำคัญในจังหวัดสมุทรปราการ มาไว้ภายในงานเพื่อเป็นจุดถ่ายภาพที่ระลึกอาทิเช่นองค์พระสมุทรเจดีย์ ป้อมพระจุลจอมเกล้า พิพิธภัณฑ์ทหารเรือ วัดอโศการาม วัดบางพลีใหญ่ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง ตลาดน้ำบางพลี และสถานตากอากาศบางปู รวมถึงอาหารพื้นบ้านต่างๆ ผลิตภัณฑ์และสินค้าโอท็อป ซึ่งเป็นของดีของจังหวัดสมุทรปราการ โดยหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการและองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสมุทรปราการ จึงได้จัดงานเเที่ยวถิ่นกินอร่อยสมุทรปราการ ทั้งนี้เพื่อเสริมสร้างศักยภาพด้านการท่องเที่ยว การจัดบริการอาหารผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปต่างๆ ของจังหวัดสมุทรปราการ รวมถึงการสร้างรายได้แก่ประชาชนในท้องถิ่นและกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวมของจังหวัดสมุทรปราการ โดยขอรับเงินอุดหนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งจัดงานในครั้งนี้ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการได้มีมาตรการป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด โดยผู้เข้าร่วมงานทุกท่านได้สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา Social Distancing การเว้นระยะห่างอย่างปลอดภัย การตรวจวัดอุณหภูมิ และมีบริการเจลแอลกอฮอล์ภายในงานหลายจุด
เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของประเทศ
ขัทสีมานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการครับ
เมืองหน้าด่านทางทะเลที่มีความสำคัญ สร้างปลา การแห่ปลาของชาวพระประแดงทำกันทุกปี
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ชาร์จพลังให้เต็มที่งานบางกอก International Motor Show งานแสดงรถยนต์ของคนไทย ยิ่งใหญ่ระดับโลก ยี่สิบสาม มีนาคมถึง สาม เมษายนนี้ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
Audio Jungle.